หรือการรับลิงก์นะรับลิงก์แบบนี้นะกดก๊อปคัดลอกลิงก์นะเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเราก็ทำงานสมมติว่าเราจะส่งนะตอนนี้ผมคัดลอกลิงก์แล้วผมจะทำการวางนะกด enter ดู สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Math Channel นะครับสำหรับคลิปเดียววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Google Drive นะครับ ถามว่า Google Drive คืออะไร Google Drive ก็เปรียบเสมือนแฟลชไดรฟ์หรือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั่นเอง หรือที่เขาเรียกติดปากกันว่า Cloud นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการใช้จะใช้ยังไงนะครับรอติดตามรับชมได้จากวิดีโอนี้ได้เลยครับ ครับ สำหรับขั้นตอนแรกของการใช้ Google Drive นะครับ ให้เราทำการเปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ซึ่งณตอนนี้ผมจะใช้ Google Chrome นะครับ ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่เราเปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเราทำได้ 2 แบบนะครับ 1 ก็คือทำการล็อกอินเข้าอีเมลนะล็อกอินเข้าอีเมลแบบนี้ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าอีเมลไป แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือสามารถคลิกที่ 9 ปุ่มมหัศจรรย์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เขาเรียกว่า 9 ปุ่มมหัศจรรย์นะ โอเคทำการคลิกนะ ผมจะขอเลือกใช้ในแบบที่2นะเพื่อเป็นการเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่ Drive นะครับ จริงๆแล้วแอปพลิเคชันต่างๆ เหล่านี้เป็นแอปพลิเคชันของทาง Google เองนะครับ ซึ่ง Google นะครับได้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ออกมา support นะ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมจะนำเสนอในวิดีโอนี้ก็คือ Google Drive นะฮะแต่ให้เราทำการคลิกที่ Drive ครับ พอคลิกที่ Drive ปุ๊บนะครับ การที่เราจะเข้าใช้ Google Drive นั้น เราจำเป็นต้อง ล็อกอินเข้าอีเมลนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำการล็อกอินเข้าอีเมล expertmath นะครับ 52@gmail.com นะครับเสร็จแล้วกดถัดไป ระบบจะให้ทำการกรอก password ครับ เราก็ทำการกรอก password ไปนะฮะ หลังจากที่เราทำการกรอก password เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดยืนยันนี่คือ เป็นการยืนยันตัวตนนะครับ นี่เป็นหน้าตาแรกนะครับของ Google Drive นะฮะถามว่า Google Drive มีไว้ทำไมนะครับ Google Drive มีไว้ทำไม Google Drive เนี่ยเปรียบเสมือนพื้นที่จัดเก็บข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตครับหรือที่เขาเรียกกันติดปากว่า Cloud นั่นเองนะครับถามว่า Google Drive มีความสำคัญยังไง ผมบอกเลยว่ามีความสำคัญมากนะครับ Google Drive เป็นพื้นที่จัดเก็บออนไลน์นะเราสามารถไปที่ไหนก็ได้เก็บข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ต่อไปเราไม่จำเป็นต้องพกแฟลชไดรฟ์ไม่ต้องพก แผ่นซีดีเวลาที่ไปส่งงานหรือไปนำเสนองานเหมือนสมัยก่อนนะครับถามว่า Google Drive มีมานานหรือยัง Google Drive มีมานานแล้วนะครับ Google Drive มีมานานแล้วมีประมาณสัก 10 ปีที่แล้วได้แล้วนะครับแต่ก็ยังตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะครับก็ขอนำเสนอด้วยวิดีโอนี้เลยละกันนะครับ สำหรับวิธีการใช้ Google Drive นะครับสำหรับวิธีการใช้ Google Drive นั้น Google Drive จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของเมนูฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีคำว่า New นะ New ตัวนี้นะครับ มีไว้สำหรับสร้างโฟลเดอร์นะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะหรือจะอัปโหลดไฟล์นะครับหรือจะอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์ก็ได้นะหรือจะสร้างไฟล์ในรูปแบบต่างๆของ Google ที่เขามีมาให้นะครับเรื่องของ Drive เรื่องของแชร์กับฉันอะไรพวกนี้ก็จะเปรียบเสมือนจะเป็นคล้ายๆกับ อีเมลนะครับ ส่วนพื้นที่ที่2นะครับก็คือพื้นที่ตรงกลางตรงนี้พื้นที่ตรงกลางตรงนี้เปรียบเสมือนพื้นที่แฟลชไดรฟ์ของเรานั่นเองนะครับเราสามารถที่อัปโหลดข้อมูลขึ้นมาเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะพอเราอัปโหลดมาเก็บปุ๊บเนี่ยข้อมูลทุกอย่างก็จะอยู่ในบริเวณตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์เพื่อบริหารจัดการ Drive ของเรา ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยง่ายต่อการใช้งานนะครับ ผมจะขอสาธิตการใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะผมจะขออนุญาตสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะผมจะสร้างโฟลเดอร์ก็คลิกที่ new folder นะฮะผมจะสร้างแบบว่านะฮะ สอน ใช้ Google Drive นะกดสร้าง หลังจากเราสร้างเสร็จเราจะได้โฟลเดอร์1โฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ1โฟลเดอร์นี้ถ้าหากว่าเราดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะยังไม่มีอะไรเพราะเรายังไม่ได้เอาไฟล์งานอะไรมาเก็บไว้นะครับผมขออนุญาตกดกลับไปนะครับ Drive ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราทำการคลิกขวาเราจะเห็น เมนูต่างๆนะครับเราสามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนได้แชร์ให้เพื่อนตรงนี้ก็คือหมายถึงเราต้องทำการกรอกอีเมลของเพื่อนนะครับที่เราต้องการที่จะแชร์ให้เขาซึ่งการแชร์ในที่นี้นะครับเราสามารถแชร์ให้เขาได้ว่า จะให้เขานะเป็นเจ้าของ โฟลเดอร์ด้วยไหมสามารถแก้ไขโฟลเดอร์ได้ไหมนะหรือจะให้เขา แค่อ่านได้เฉยๆนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เนาะ โอเค เดี๋ยว เมนูต่อไปนะครับเราสามารถที่จะส่งลิงก์นี้ให้คนอื่นได้นะครับส่งผ่านพอเรากดรับลิงก์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะกด copy link แล้วก็ส่งมาให้เพื่อนได้เลยนะครับเราสามารถที่จะ บอกว่า ให้ทุกคนสามารถเห็นลิงก์นี้ได้หรือ เมื่อเรา copy งานเสร็จแล้ว copy link เสร็จเราสามารถที่จะ กดส่งมาให้ทาง LINE ทางอีเมลหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เหมือนกันนะเปลี่ยนชื่อหลังจากที่ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับหากว่าชอบสีไหนก็เลือกเปลี่ยนได้นะครับดูรายละเอียดนะรายละเอียดตัวนี้ก็จะบ่งบอกว่า โฟลเดอร์นี้แก้ไขเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะสร้างเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะผมจะขอยกตัวอย่างการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมา ใน Google Drive นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะ คลิกขวาแล้วก็จะอัปโหลดไฟล์อัปโหลดโฟลเดอร์ก็ได้และตอนนี้ผมได้สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่าสอนใช้ Google Drive ไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการผมก็จะทำการคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ยังไม่มีอะไรนะวิธีการที่ 1 ก็คือเราสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกนะ คลิกขวาแล้วก็เลือกอัปโหลดได้เลยนะหรือจะไป ลากมาวางก็ได้นะครับ นะ หรือว่าเราจะไป ลาก เนี่ยนะฮะหรือเราจะไปลากมาวางก็ได้สมมุติว่าผมจะลากรูปภาพตัวนี้ลากมาครับ นะลากมาแล้วก็วาง แบบนี้นะครับ Google Drive ก็จะทำการอัปโหลดนะอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมก็จะได้รูปภาพตัวนี้มา หรือวิธีที่ 2 ก็สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกอัปโหลดนะอัปโหลดเลยก็ได้นะจะเลือกรูปภาพไหนก็ อัปโหลดมาได้เลยนะ แบบนี้ครับนะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ภาพ 2 ภาพนี้อยู่บน Google Drive เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะ เราไม่ต้องห่วงว่าจะลืมงานไปส่ง ผู้บริหารส่งผู้จัดการนะครับ เราอัปโหลดไว้ตรงนี้ไปที่ไหนเราไม่ต้องพกแฟลชไดรฟ์ ขอแค่ที่นั่นมี อุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตเป็นคอมพิวเตอร์เป็นโน้ตบุ๊กนะที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็สามารถที่เข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ เป็นการทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลแล้ว ถ้าอยากส่งงานให้ผู้บริหารนะครับ เราไม่จำเป็นต้องถือแฟลชไดรฟ์ไปให้ผู้บริหารนะครับ เราเพียงแค่คลิกขวาแล้วก็ทำการ แชร์หรือการรับลิงก์นะรับลิงก์แบบนี้นะกดก๊อปคัดลอกลิงก์นะเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเราก็ทำงานสมมติว่าเราจะส่งนะ ตอนนี้ผมคัดลอกลิงก์แล้วผมจะทำการวางนะกด enter ดูนะ สมมติว่าเราส่งลิงก์ตัวนี้ไปให้ผู้บริหาร ผู้บริหารก็สามารถที่จะเห็นภาพนี้เราได้เลยนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปส่งแฟลชไดรฟ์ส่งอีเมลส่งอะไรทั้งนั้นนะเราจริงๆแล้วลิงก์ตัวนี้เราสามารถส่งทางอีเมลก็ได้ หรือจะส่งทาง Facebook ทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่คือความง่ายความสะดวกของ Google Drive นะครับ หรือถ้าหากว่าเรามีงานที่เป็นลักษณะของ อยากให้เพื่อนช่วยอัปโหลดภาพเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะฮะเราก็ทำการ แชร์นะครับทำการแชร์เพื่อนนะฮะทำการแชร์เพื่อนแชร์เพื่อนเข้ามา เช่นผมจะแชร์เพื่อนแชร์เพื่อนนี้เข้ามานะครับ แชร์เพื่อนเข้ามาปุ๊บเราก็จะเลือกว่าให้เขาเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านเฉยๆหรือว่าจะเป็น editor นะฮะ ผู้มีสิทธิ์อ่านหมายความว่าคือสามารถอ่านรูปภาพดูรูปภาพเราสามารถดาวน์โหลดรูปภาพเราได้เฉยๆแต่ไม่สามารถที่จะลบหรือแก้ไขหรือเพิ่มรูปเข้าไป หรือเพิ่ม ข้อมูลต่างๆ เข้ามาในโฟลเดอร์เราได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเป็น Editor นะครับ เพื่อนคนนี้สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพเข้าไปให้ไปในโฟลเดอร์ของเราได้ สามารถที่จะอ่าน แล้วก็สามารถที่แก้ไขในโฟลเดอร์นั้นได้นะครับ ในตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น Collaborator หรือทำงานร่วมกันนะครับ Google ได้สร้างมาเพื่อสิ่งนี้นะครับสร้างเพื่อทำงานร่วมกันนะ โอเค สามารถเราก็ทำการกดส่งนะกดส่งไปเพื่อนก็จะได้รับอีเมล แล้วก็สามารถได้เข้ามา แก้ไขบริหารจัดการในโฟลเดอร์นี้กับเราได้นะครับ นี่คือจุดเด่นของ Google Drive นะครับ Google Drive นะฮะหลังจากที่ Google Drive เนี่ยสามารถที่จะ สร้างโฟลเดอร์ได้แล้วนะครับ สามารถอัปโหลดงาน หรือจะอัปโหลดเป็นเอกสารก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัปโหลดไฟล์แล้วกันนะ เราหลังจากเมื่อกี้ผมอัปโหลดเฉพาะรูปภาพใช่ไหมครับ ผมสามารถอัปโหลดไฟล์ก็ได้ ตอนนี้ผมมีไฟล์นะไฟล์ PDF อยู่ตัวหนึ่งนะอัปโหลด นะทำการอัปโหลดเข้ามา มาแล้วเราก็จะได้ไฟล์ PDF ตัวนี้เข้ามาเหมือนกันนะครับไฟล์นี้เป็นไฟล์ PDF นะนี่เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ โอเค นี่คือสำหรับการอัปโหลดนะฮะคงไม่มีอะไรมาก หลังจาก เราพูดถึงการอัปโหลดไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วเวลาที่เราเข้ามาล็อกอินอีเมลเข้ามาเนี่ยครับล็อกไม่ใช่ล็อกอินอีเมลแล้วก็เข้าสู่ Google Drive เนี่ยเราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Drive ของฉันนะ Drive ของฉันเนี่ยก็จะมี sub folder ที่เราสร้างขึ้นมานะ sub folder นะครับ นี่คือ Drive ของฉัน ส่วนว่าแชร์กับฉันแชร์กับฉันเมนูนี้ก็คือ หมายความว่าเวลาที่เราได้รับการแชร์ข้อมูลมาจากเพื่อนนะฮะ เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมทำการแชร์โดยใส่ชื่อเพื่อนเข้าไปใช่ไหมในกรณีตรงข้ามถ้าหากว่าเพื่อนใส่ชื่ออีเมลเราเข้าไป แล้วเพื่อนกดแชร์มาให้เรา ข้อมูลจะมาอยู่ในเมนูตรงนี้ก็คือเมนูแชร์กับฉันนะครับ ส่วนเมนูล่าสุดก็คือเมนูที่เราทำการอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปล่าสุดนั่นเอง ส่วนติดดาวก็จะเหมือนกับอีเมลนะครับ เหมือนกับว่าสมมติว่าผมรู้สึกว่าผมชอบภาพนี้มากเลยนะ หรือชอบเนี่ยผมก็ทำการที่จะทำการติดดาวนะเพิ่มไปยังรายการติดดาวคือเหมือนรายการที่ชื่นชอบนั่นเองรูปภาพนี้ก็จะมาอยู่ที่ติดดาวนั่นเองนะครับ ส่วนอีเมลขยะนะครับอีเมลขยะก็เป็นอีเมลสำหรับ เมนูขยะก็จะเป็นอีเมลสำหรับที่เรา เรียกว่าอะไรคือลบข้อมูลไปพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าระบบเนี่ยจะล้างในถังขยะผ่านไป 30 วันนะครับ นั่นหมายความว่าก่อน 30 วันนั้นเราสามารถที่จะเข้ามาดูหรือกู้ข้อมูลที่เราลบไปแล้วได้นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเขาบอกว่า Google Drive เนี่ยให้ใช้ฟรีถึง 15 กิกด้วยกันนะครับณตอนนี้ผมใช้แค่ 1.8 เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าถ้าหากว่าเกิน 15 แล้วทำไงเราสามารถที่จ่ายเงินซื้อเพิ่มได้ไม่แพงนะครับ Google Drive นะโอเคสำหรับ Google Drive ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Google Drive เนาะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ